นี่เรากำลังทำอะไรกันวะเนี่ย
มีมีดมี เดี๋ยวแป๊บนะน้องมีมีดป่ะ พี่ขอยืมมีดหน่อย
ดูดิอันนี้เอาอะไรมาเนี่ย
อ๋อวันนี้นะครับ คืออย่างนี้สืบเนื่องจากว่า วันก่อนเนี่ยนานแล้วแหละเราเคยทำคลิปการยิงจุด22ที่ระยะประมาณ 50-70 เมตรนะครับ
อือฮึ
ทีนี้เนี่ยมันมี เขาเรียกอะไร มีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งของพี่ๆสมาชิกนะครับ
อ่า อ่าฮะ
แจ้งเราว่า กระสุนขนาดจุด22ที่ระยะ50 เมตรเนี่ยเชื่อว่า
50เนี่ยนะ
เนี่ยประมาณสุดสนามเพจเหล็กนั่นนะครับ
อืมฝั่งโน้นนะ
ครับเชื่อว่าการยิงเนี่ย
อ่ะ
เข้าไปที่ตัวคนเนี่ยกระสุนจุด22ทำให้ ไม่ระคายเคืองผิวแค่พูดง่ายๆว่าแค่เขียวกับช้ำเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ย
อ่า อ่า
วันนี้เนี่ยเราจึงต้องการจะมาทำคอนเทนต์ให้เห็นว่า กระสุนจุด22ที่เราเห็นว่ามันเล็กๆเนี่ยที่มันกระจอกกระจอกเนี่ย
อืม อืม
ระยะที่50 เมตรเนี่ยมันจะยิงเข้า เนื้อคนจริงๆไหมโดยวันนี้เนี่ย
เอาอะไรมายิง
เราได้เตรียม เนื้อนะครับแต่เราไม่ได้เตรียมเนื้อคนนะครับเราเตรียมเป็นเนื้อหมูมานะครับ ซึ่งเราวันนี้เราเตรียมหัวหมูมา
อืม
เป็นหัวใหญ่เลย
เอาหัวเต็มเลยเหรอหัว
หัวเต็มเลยครับคือจะได้
เต็มเลย เอางั้นอย่างนี้หมายความว่ามันก็มีกะโหลกด้วยดิ
อ้าวครบครับก็ต้องถามว่า <laughs> มนุษย์มันก็ยังมีกระดูกมีกะโหลกมีอะไรพวกนี้ถูกไหมครับคือเราพยายามจะทำให้ทุกอย่างมันเรียว
อ่า ไอ้เหี้ยโคตรเหม็นคาวเลยนี่มึงไม่ต้มเลยเหรอ
เหมือนจริง ไม่มีต้มครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันครับอันนี้คือจะมาเป็น
โอ้โห โอ้แม่เจ้าอ่ะ
สดๆแบบนี้นะครับอ่ะ
เห็นภาพเลยโคตรคาวเลยอ๋อคากิเนี่ยเอาไว้แดกแล้วกัน
นี้เป็นคากิที่ ใครสำหรับใครที่ชอบกินขาหมูตอนตีสาม
เออเอามา
เมามานะครับมีทั้ง4ขานะครับทีนี้อ่ะโอเค
นี่นะ คากิมาละ
ไหนๆอ่ะมีหางหมู
มีเพื่อ
ย่างโคตรอร่อยเลย
ฮะ
อ่ะทีนี้ขออนุญาตนะครับ
คือต้องบอกอย่างนี้เราวางแผนว่าเราจะกินมันแต่ก่อนที่เราจะกินเนี่ยเราก็จัดซะหน่อย
ทำการทดสอบอ้อแล้วผมขออนุญาตแจ้งอย่างนี้นิดนึงนะครับ
อืมอืม
ขออนุญาตอย่าดราม่านะครับ
อืมอืม
สิ่งที่เราทำเนี่ยคือเราต้องการทำเพื่อเป็นวิทยาทานในการ ศึกษาเรียนรู้นะครับเราไม่ได้มีเจตนา
อ่า คือหมูเฮี้ยนี่มันตายแล้วว่างั้นเถอะ
ที่จะส่งเสริมความรุนแรง
นะฮะถ้าเรารุนแรงไอ้เฮี้ยที่ตัดหัวมันเนี่ยรุนแรงกว่าเพราะว่ามันตายห่ามาละ
หรืออะไรนะ ถูกเพราะนั้นอ่ะงั้นเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมขอให้กล้อง
อ่ะฮะนะ
ซูมที่ตรงนี้นะครับ
นะซูม
อ่ะนี่นะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับ
โอ้โหแม่งตัวเท่าบ้านเลยเฮี้ยเลือดหยดด้วย <laughs> เลือดหยดด้วยเอาไ
เป็นหัวหมูแล้วก็ เลือดก็ยังมีอยู่หยดอยู่นะครับ
ว้ตรงนั้นอัน
ทีนี้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ เจ้าหน้าที่สนามช่วย
เอาไปวางหน่อย
ยกไปวางไว้ที่
เตรียมน้ำจิ้มกันเองเลยนะ
ต
ยิงเสร็จปุ๊บกินเลยนะ
รงระยะนู้นนะครับเพื่อทำการทดสอบนะครับเดี๋ยวยังไงเจ้าหน้าที่ครับ
อ่ะไป จัดไปวางเลย
ผมรบกวนช่วยลองเอาไปวางให้นิดนึงผมอยากได้วางแล้ว
น้อง
วันนี้ลูกที่เราจะเตรียมนะครับลูกแรกคือเป็นลูก Strier Veloz ความเร็วเป็น
อืม
Standard Velocity ซึ่งอยู่ราวๆประมาณสัก1,000
อืมอืม
กับ 70 หรือ 60 ประมาณนี้นะครับ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าหัวหมูที่ระยะ 50 เมตรเนี่ยกระสุนขนาด.22สามารถทะลุทะลวง
อ่ะเตรียมปืนเลย
กะโหลกไปได้หรือเปล่าครับ ในขนาดนี้
อันนี้ปืนเรานะครับ
ปืนก็เรียบร้อยนะครับผมบรรจุไปประมาณ5นัดนะครับ
โอเคจัดไปของ SB นะครับ
ครับ
โอเค
เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่นิดนึง
ได้
แล้วของพี่ต่อวันนี้มีอะไรมาเอ่ย
เหมือนเดิมแหละพี่ก็เอาไอ้ตัว22มาเหมือนเดิมนะที่จะทดสอบแต่ว่าของพี่เนี่ยจะเป็นลูก
ครับ
ไฮ
ลูก High Velocity ของอะไรเอ่ย
นะครับ
อีเล่นะครับ
มันแขวนอยู่นะโบนะเวลาเก็บนะแขวนอยู่นะ
โอเค โอเค ครับ
หัดจำซะมั่งนะ มันจะได้ว่ารู้ว่ามันปลอดภัยนะฮะ
โอเค ได้ครับแล้วเดี๋ยว
นี่อีเล่นะปลดแมกกาซีน
ปืนพร้อม นะครับผม
แล้วก็โหลดลูกบรรจุนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้เราจะยิง
บรรจุ ไปนะครับ
ลูกธรรมดา standard กับลูก high ถูกไหม
ถูกครับ
เราจะยิง standard กับ high หมายความว่าตัวปืนกระบอกขาวเนี่ยยิง standard ถูกไหม
ถูกต้องครับ
กระบอกสีดำ
สีดำเนี่ยเราจะยิงลูกไฮนะครับผม
ยิง high โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูบาดแผลกันปากกาเตรียมไหมยัง
เรียบร้อยครับ
โอเคอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้เขียวๆเนี่ย มันจะเขียวจริงไหมวะเดี๋ยวเราต้องมาตามดูกันนะ5นัด
โอเค
ปฏิบัติจัดไป
ไป งั้นลุยเลยครับ
ไป